สวัสดีครับ วิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเอาข้อมูลจากไฟล์ text นะครับ มาใส่ใน Excel ครับ ในที่นี้ผมจะมาแนะนำอยู่ สอง วิธีนะครับ ก็คือวิธีแรกก็คือการเอาข้อมูลมาใส่ในไฟล์ Excel ธรรมดาเลยนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือการนำข้อมูลจากไฟล์ text มาใส่ใน Excel แบบการ query ข้อมูลนะครับ แต่ละวิธีแตกต่างกันยังไง แล้วก็วิธีทำยังไงเราไปดูกันเลยครับ เริ่มแรกผมมีข้อมูล data dot text นะครับ ซึ่งข้อมูลข้างในไฟล์ก็จะเป็นข้างบนสุดจะเป็น header นะครับ แล้วจะแบ่งคอลัมน์ด้วยคอมมานะครับ คอลัมน์แรกก็เป็น customer number customer name customer last name customer first name แล้วก็ telephone นะครับ บรรทัดต่อไปก็จะเป็นข้อมูลแต่ละแถวนะครับ โอเคครับ เราไปเปิด Excel กันครับ จากนั้นวิธีแรก เราไปที่แท็บ Data นะครับ ในส่วนของ Get External Data ตรงนี้มันจะมี Get Data from Text อยู่นะครับ แล้วก็คลิกไปตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกที่อยู่ไฟล์ครับ ผมจะเลือก data dot text เมื่อกี้นะครับ โอเค แล้วก็ลองกด next ครับ ตรงนี้นะครับ มันจะมีตัวคั่นนะครับ สมมุติว่าผมเอาตัวคั่นเป็นแท็บ แต่ว่าตัวคั่นของผมแต่ละคอลัมน์เป็นคอมมา เราลองกด next ไปดูครับว่าจะเป็นอะไร ผลจะเป็นยังไงครับ อันนี้คอลัมน์ที่จะใส่นะครับก็คืออันแรกเลยครับ มันเห็นว่ามันจะดึงข้อมูลมานะครับ แล้วก็แต่ว่ามันจะเป็นคอลัมน์เดียวนะครับ ตอนนี้ผมจะให้มันแยกแต่ละคอลัมน์โดยใช้คอมมานะครับ เราก็ผมจะ new sheet ใหม่นะครับ from text จากนั้นเลือกครับ กด next ครับ ตรงนี้นะครับ มันจะมีว่าเราจะแบ่งด้วยอะไรนะครับ ผมก็เลือกเป็นคอมมาครับ จะเห็นว่าตรงนี้มันจะเป็นคอลัมน์ขึ้นมาแล้วนะครับ กด next ครับ กด finish ครับ ตรงนี้มันสามารถใส่ type ได้นะครับ ว่าให้เป็น type อะไร โอเคครับ กด finish ครับ จะเห็นว่าข้อมูลจะถูกแบ่งออกเป็นคอลัมน์แล้วนะครับ ตามข้อมูลแต่ละคอลัมน์ก็แบ่งตามคอมมาที่เรากำหนดไว้นะครับ โอเคครับ จากนั้นไปดูอีกวิธีหนึ่งครับ ก็คือการนำข้อมูลด้วยการ query ข้อมูลจากไฟล์ครับ ผมจะ new tab ใหม่มานะครับ new sheet ใหม่มานะครับ จากนั้นให้ไปที่แท็บ Data เหมือนเดิมครับ ตรงนี้ครับมันจะมีที่ new query ครับ กดคลิกเข้าไปครับ แล้วก็เลือก from file จากนั้นเลือกเป็น from text ครับ ก็คือเราจะ query ข้อมูลจากไฟล์ text ครับ คลิกเข้าไปแล้วก็เลือกที่อยู่ไฟล์ครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ที่เราเลือก data text text โอเคครับ ก็จะมีหน้าต่างขึ้นเข้ามานะครับว่า ข้อมูลที่ได้จะมีหน้าตาเป็นประมาณนี้ครับ จากนั้นผมก็กดโหลดครับ ข้อมูลจากไฟล์ text ก็จะเข้ามาในหน้า Excel แล้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่าข้างขวาครับ มันจะมี Workbook Query อยู่ครับ เราลองไปเปลี่ยนข้อมูลในไฟล์ text ดูครับ สมมุติว่าตรงนี้เป็น หนึ่งหนึ่งสอง ผมจะเปลี่ยนเป็น หนึ่งหนึ่งสองสาม นะครับ แล้วก็เซฟครับ ถ้าครั้งแรกหรือว่าครั้งที่สองเนี่ย มันจะมันจะไม่เปลี่ยนนะครับ แต่ว่าลองไปดูที่เรานำข้อมูลแบบ query ครับ มันจะมีตรงโหลด refresh ข้อมูลครับ เราลองกด refresh ดูครับ เห็นว่าข้อมูลตรงนี้นะครับ เปลี่ยนไปตามข้อมูลไฟล์ text นะครับ แต่ข้อมูลชีตหนึ่งชีตสองจะไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเราดึงข้อมูลมาแล้วก็ข้อมูลจะเป็นข้อมูลณเวลาที่เราดึงมาครับ ส่วนตรงนี้ครับ ตอน query มันจะเป็นข้อมูลที่มัน query มาจากไฟล์นะครับทำให้เวลาไฟล์เปลี่ยนข้อมูลมันก็จะเปลี่ยนตามนะครับ สมมติว่าตรงนี้เป็น หนึ่งหนึ่งสี่ ผมเพิ่มเป็น หนึ่งหนึ่งสี่สี่ ลองก็แล้วก็กดเซฟดูครับ ตรงนี้ครับ หรือว่าคลิกขวากด refresh ก็ได้ครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนแล้วครับข้อมูลสำหรับการแก้ข้อมูลครับ เราสามารถ edit edit ข้อมูลได้ครับ edit ส่วนตรงนี้ได้ครับ ให้เราเอาเมาส์ไปชี้นะครับ แล้วก็คลิกที่ edit ครับ มันจะขึ้นหน้าต่าง data Power Query Editor มาให้นะครับ ตรงนี้เราเห็นว่าข้างบนเนี่ยเป็น header มันครับ เราสามารถแก้ไขได้ครับ สมมติว่าผมเปลี่ยนตรงนี้เป็น underscore ครับ มันก็จะ header เราก็จะเปลี่ยนตามครับ เดี๋ยวเรา ลองมาปิดดูครับ แล้วก็คีปไปครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนตามครับ ผมเข้าไปไหนครับ กดที่ Edit ครับ มาดูตรงด้านขวามือครับ มันจะมี Apply Sheet อยู่นะครับ ตรงนี้มันจะมีขั้นตอนวิธีการแต่ละขั้นตอนนะครับ ก็คือสมมุติ source นะครับ ก็คือมันจะบอกว่าตรงเนี้ยนำข้อมูลมาจากที่ไหนนะครับ เห็นว่ามันนำมาจากตรงนี้นะครับ data dot text ผ่านที่นี่นะครับ แล้วก็ตัดช่องว่างด้วยด้วยไอ้คอมมานะครับ แล้วมีกี่คอลัมน์ encoding อะไรพวกเนี้ยครับ จากนั้นมันก็จะมาสร้าง header นะครับ มันนำซอสเข้ามา ซอสก็คือทั้งหมดตรงนี้นะครับในไฟล์ จากนั้นก็มี header มันก็จะสร้าง header เข้ามาครับ จากนั้นมันก็จะแปลง type แต่ละ type ออกมาครับ จากนั้นเมื่อกี้เราเมื่อกี้เรา rename ไอ้ header ไปนะครับ มันก็จะขึ้น rename เข้ามาครับ นี่ครับโอเคครับ สมมติว่าผมมีบางอย่าง สมมติว่าผมอยากเปลี่ยน type มันนะครับ คอลัมน์แรกมันจะเป็น type แบบ number นะครับ คอลัมน์ที่สองมันเป็น text นะครับ ผมจะเปลี่ยน type มันนะครับ ลองดูครับ type เป็น text นะครับ มันก็จะมา insert step ใหม่นะครับ หรือว่ามันจะใช้ current เดิมให้ให้มัน change type ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะให้มันเป็น step ใหม่ มันจะเพิ่ม step ตรงนี้ขึ้นมาครับ เห็นไหมครับ มันจะ change type เป็นเป็นไฟล์ text แล้ว จากที่ตอนแรกมันเป็นไฟล์เป็น type number นะครับ จากนั้นมาเป็น type text ครับ แล้วเราถึงมันจะมา rename ครับ โอเคครับ แล้วก็ keep ครับ เห็นว่ามันจะเป็นตรงนี้มันจะเป็น type text แล้วนะครับ ข้อมูลต่างๆเราสามารถแก้ไขได้ตามต้องการเลยนะครับ ว่าเราจะให้ข้อมูลที่ที่ query ขึ้นมาจากไฟล์ text เป็นข้อมูลแบบไหน เราสามารถแบ่งแบ่งคอลัมน์ได้ด้วยนะครับ ในวิดีโออื่นๆเดี๋ยวเรามาดูวิธีกันครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณครับ